ยำเดียวก็จวบ พวกๆ เลย
กะโพดกะโพ อีหนาวมึงเอ้ย มึงดูในดินคนเลย มันสิหักลงไปทับนะ จ่อย
สาวจ่อยเมาเลยพี่น้อง สาวจ่อยเมาแฮงแล้ว
มึงเมาหรือมึงซ้ำออยผัวเขา เอาดีๆ
เมาจนลุกบ่ได้ เบิดหมากม่วงสองหมาก เบิดหมากม่วงสองหมากจะได้ลุกได้
ปิด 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 ปิดโลด
คือ ลุกได้แล้ว
ถ้าอยู่ใกล้ๆ รถเขาเปิดข้างนอก
สวัสดีพี่น้อง เมาแล้ว สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย
สบายดีเพิ่น
สบายดี สบายดีไผว่าซั่น ยูทูบเบอร์นี่น่ะ 200,000 ซับสไครบ์แล้วน่ะ
เมาแล้ว เมาแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัว
เอามีช่องบ่
เอ้า เพื่อได้อันเป็นนางเอกเนาะ
อ้าว
เออ
เอางามปานนี้ได้เป็นแน่นอนนางเอกนะ
เอ้ย คักแล้ว
นางเอก MV บ่แม่น AV ได้
เออ เหมือน FC MV
โอ้ คักหลายพี่น้อง
นะมึงเนาะ
ป๊าด แต่กำลังเก็บข้าวเก็บของอยู่เท่านั้น โอ้ จะแม่นมันเก่งอีเอื้อยนี่ กูยอมรับมัน ไหวบ่ลูก
ไหวค่ะคุณแม่
ไปเบิ่งอาการนางเอกก่อน เป็นจั่งใดวะ เฮ้ย หาใบสีดามาให้มันย่ำหน่อยเฮ้ย พูน นั่น ในกอไผ่นั่น นั่นน่ะ นั่นแหละ ต้นสีดา กูก็บ่ไหวคือกันเด้อละจ่อย แต่ว่ากูย่างได้ บ่ถึงขนาดมึง อีหน่ามึงเอ้ย
เฮ้ย หัวมันทรมานแนวใด
จอย จอย ย่ำใบสีดานี่จอย
เอาเลย
อีจอย สภาพมันน่ะนะ
อีหลีเด้
มึงนี่หูบลายโพดเลยแหละ จ่อย ย่ำมาใบสีดา ย่ำเข้าไปมันโอเคแน่แล้ว ได้แต่มัน
บ่กินบักม่วงมาจ้าหมาก
เอาอมเข้าไปเฮ้ย แล้วนอนลงไป
เหนียวอ่อนแน่ไหม
ให้มันเกือกนั่นนี่ซะก่อน
เหนียวอ่อนแน่ไหม
อากาศเย็นๆ นี่เข้าไปนอนอยู่ในมันสิฮ้อนโพด
เหนียวอ่อนแน่ไหม สู้ๆ
นอนลงเฮ้ย
สู้ๆ เฮ้ย
กลืนกินน้ำมันนะ นอนลง
สู้ๆ สู้
นอนลงโลด
สู้ๆ
สภาพของมึงอีหนาวมึง
บ่อยากกินน้ำบ่อยาก
เดี๋ยวมันก็เซาดอกพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ที่เป็นห่วงแหละ เดี๋ยวมันก็เซาดอก บ่เป็นหยังดอก กินหยังมันจั่งสิเซานะ
นอนพักผ่อน
โอ้ย ครั้งที่สองนะที่อีจ่อยหนักขนาดนี้นะ ครั้งแรกมันแม่เบิ่ง โอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ย มันหักอยู่เดียวนี่ ฮะ หามันไปนอนบ่อนอื่นเป็นหยัง ไปนอนบ่อนพื้นเรียบๆ พู้นนะ
แต่ถ้าบ่เป็นบ่ฮู้ดอกอันนี้นะ
โอ้ เอาไปพู้นนะปะ
ดีได้ มันจะขึ้นโรคปิ่นนี่ได้ คันได้เมาแหละ
จ่อย มึงเป็นอะไรดิ อีจ่อย จ่อย
มันจะขึ้นโรคปิ่น
พี่น้อง มันบ่ได้ตลกเลยพี่น้อง แต่ว่า
เรื่องจริงเลยนะ
กูน่ะทั้งเมื่อยทั้งเมาอีจ่อยเอ้ย เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้
กูบ่ไหวคือกันจ่อย
ถ้าบ่ได้กินหยังแล้ว โอ้ย เมาสุดยอดเลย
ไผสิมาหามามันน่ะ โส มาหามาอีจ่อยแน่
ไปใช้ไปนอนอยู่ไหน
โห เอามันไปนอนพุ้น
ไปไป ลุกไป
ทางเหนือพุ้น ข้างทางหลังน้ำแข็งนะ ให้มันนอนหั่น พักผ่อนหั่นซะก่อน เออ สิหักเด้ เออ
นอนในเตียงเนาะ
บ่ เตียงมันว่าง นั่น ข้างทางเหนือนะ
บ่กิ้งบ่
บ่กิ้งหรอก
เออ ส่วนโลด ส่วนผู้สาว
อุ้มไว้อยู่ มันหนักโพดบ่
เอาสองคน
หามดูนะ
เดี๋ยว
เอ้า มันบ่ฟื้น
เมาแฮง
เอามันไปนอนข้างทางหน้า
เบิดสภาพ เบิดสภาพ เบิดสภาพ
Let's go.
มันบ่ได้ฮู้เมื่อนะหั่นนะ มันบ่ได้ฮู้เมื่อนะฮะ
เมื่อ เมื่อ
เจ สายแดก ไปเอาหมอนออกมาให้มันแน่ ให้มันนอนอยู่นอกเฮ้ย ให้อากาศถ่ายเทแน่ อีจอย อีเหี้ย โหดไปนอนนะพูน เอาขึ้นไปนี่ อุ้ย ไม้กวาด นี่ เดี๋ยว กวาดก่อน
ป้า มันกลัว มันกลัว
คนบ่ได้
บ่ได้ครึ่งโตเนาะ
ล่างอันนี้นะ ฮะ
อย่าไปใกล้เลย อย่าล็อกกิ้ง
บ่เฒ่า สามปีกายนี่อยู่บ่
โอ้ย ปีกายนี่ฉันสิได้กิน
บ่ ปีหนึ่งปีก่อนนั่น
สองสามลังปีก่อนนะ
ปีนี้เด้
บ่ฮอด
สาวสาม
คนไปก่อน
ปีนี้คนหลายกว่าปีกายนะ ปีกายคนหลายยังอันนั้น
13 เอ้า ของปีกายนี่ตู้บทใหญ่ดาวแล้วเขาจัดเพลงผู้เฒ่าเด้ ปีนี้มันมาฮอดแล้วก็ตื่น
อีจอย มึงโอเคนะ น้ำแข็งไปแล้วบ่เฮ้ย มาเสร็จให้มันแหน่
มันยังจะปวด
เอาน้ำเย็นมาแหน่ มาเสร็จให้มันนี่ ในตู้เย็นเท่าไหร่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำเย็น น้ำแข็งกับบ่มี
นอน เดี๋ยวก็หูเมืองงงงี้ไง
บ่เอาเปิดพัดลมให้มันเนี่ย
เอาพัดลมมาได้นะ พัดลมในตู้นะ
มาเปิดพัดลมให้มันนี่
มันโอเคขึ้นแน่แล้วแหละ
มันก็นอนขาขัดเหนียว
เบิดของหมอ
ย่านเขาโจกฮีนะฮะ
บ่ เบิดของหมอสี่หน่วยแล้ว
บ่ต้องสายดอก โคมลงพัดลมนะ
ใส่หนามันลูก
เออเฮ้ย เออ เดี๋ยวมันก็เศร้าดอก
น้ำเย็น จ่อยเลย น้ำเย็นเย็น
ให้มันนอนอีกสักพักหนึ่ง
เฮ้ย ป้ากูสิจกนมมึงเลย
ต้นน้ำแข็งเบิดสามเลยเนาะ
บ่มีนม
ไปเอาโลดเพื่อนเอาพี่เลย
นมก็ได้
อีหยังอีสิมีอัน อีสิมีอารมณ์มาก่อน
เอา
กลุ่มอยู่อันนี้ก็ได้ โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่ง
จัดให้หน่อยลูก จัดให้อ้าวแน่ อ้าวหิว
เบิ่งเมียเจ้านี่ เบิ่งเมียเจ้านี่ ไปเป็นเมียน้อย เดี๋ยวคนอื่นก็สิสงสัย โอ้ บอกว่า
มึงนี่เนาะ
ป้าดังตู้
แอบกินเงียบๆ แอบแซบ แต่มึงเป็นอยุ หืม มึงออกหน้าออกตา บ่ต้องให้ไผฮู้
เบียร์มาแต่เฮือนอีจ่อยตัวนี้
ให้มันนอนอยู่แหละ
บ่ไหวอะดีเลย
เออ น้ำเมาแห้ง บอกว่าบ่เมามันบ่ฮู้ดอก
ดึงนมมันออกเลยนะ
มันก็จะขึ้นโลก
มันขับน้ำนมมันน่ะ
บ่
นอน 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 เดี๋ยวมันกระพืด
สะแดกดึงนมมันออกแน่
กิ้งด้วยคง
ดึงนมออกแน่มึงดู
ก็จะไปจกหีมันเลย
กิ้งมันไปดู หาสิแก้เสียหน่อยมันนี่ มันหักมันเจ็บได้
เจ็บบ่
มันหายใจยาก
เจ็บ
ปวดกระติ้งมาแล้ว
แกเอาโลดนะ
ให้เห็นเราเดซิโป้
เออ
โอ้ย เราบ่มีนมดอก
ดึงออกเฮ้ย นมมันน่ะ เออ
<laughs>
ขออนุญาตหัวนม ขออนุญาตหัวควันนมมันก็เด้อ เออ
ยังหวงอยู่
จะดวงเลย
ของเท่เลย
โอเค
ใช้ของประเทศที่มันใหญ่ ที่มันใหญ่ปานนี้บ่
บ่ เขาเจ้าว่าถืกพัดลมแห่งกันนั่นบ่ ไม่ถืกบ่ซะ
บ่ บ่ บ่
ล่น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 ได้เบิ่งเนาะ
ของเจ้าเธอบ่ได้กินหยังละเมาได้ บ่ คันบ่ได้กินหยังละเมาอันนี้ได้
มันได้กินข้าวอยู่
มันกินน้ำผัวมานาน หยุด ไม่ต้องพูด
มาแต่เมื่อคืนเลย
จอย อีจอย
ลงเอเล่เลยบ่
จอย มึงโอเคบ่เฮ้ย จอย เขาสิสี่มึงแล้ว
สี่ก็บ่มีไผดอก มีแต่บ่าวกัปตันกับข่อยนั่นแหละ
เปลี่ยนกันลูก เปลี่ยนกันลูก เปลี่ยนกัน
นี่ นี่น้ำเย็นนี่ นี่แม่เฒ่านี่
บ่ โปะแล้ว โปะแล้วเด้
น้ำเย็นบ่น่
ะ เขาสิบายดีมื้อนี้นะมึง
เอาไว้ ไว้ของเสี่ยว
จักมีเงินจักบาทบ่บุ
มีแต่โทรศัพท์มันเลย
โอ้ย มีเงิน
บ่มีไผเฮ็ดมันดอกนี่ เอาไว้นี่
เอาไว้อยู่ในก็ได้ เออ
แต่หน่อยมันก็ดีๆ
บ่ บ่ได้ไปใส่ดอก สีฟ้ามันอยู่นี่
เออ
เฮ้ย มึงใส่เสื้อน้อย
มึงนอนกูก็สินอนคือกันนั่นแหละอีจ่อย มึงสิเก่งส่ำใด
บ่ เข้าใจนะ คันเมานะมันอีหลีรอเด้ สุดยอดเลย
กินยังวะ
แต่เก่าบ่เห็นนางลงปานนี้ มื้อนั้นเบิดสองนาง นางยังบ่ได้ลง ธรรมดา
ว่ามื้อนี้จักล้านเจ้าเบิ่งเอาพุ้นน่
ะ บ่เกี่ยวจักล้าน
มันบ่ออกบ่อย เจ็บเด้
เอาดึงออกจากกระโตมันน่ะนะ ดึงออก
บ่แล้ว บ่แม่นนางไปกินนำเขาหั่นบ่
เอ้า มันแนวใดเดี๋ยวนี้สู เสื้อน้อยนะพี่น้อง
อู้ย จะมึงใส่หยังดิ แต่ร้อนมึงเอ้ย
มึงใส่หาสิแตกอีหยังอีเหน่ามึง
จ่อย มึงสิใส่หยังกับนมนะ ใส่นมแล้วก็มาสีดผม มาเสยผม
โอ้ย เห็นเป็นแฮง
ใส่นมแล้ว
เออ มีแล้วบ่ เอาเด้อ เจ้าอยู่เมือปะเมียอยู่ใด อ้าว
เอาให้มันไปซักนมมันอีก
เออ นะ สินี้ปะเมียได้จังได๋นะ
เออ ไว้ข้างๆมันเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันสิถามหานมมัน
โอ้ มันใหญ่กว่าของกูอีกะ
เพิ่นน่
เหน่ามึง
ให้มันนอนนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแหละ
สีแดง
เฮ้ย เสี่ยวไปไสละเมือแล้ว
เสี่ยวใด
เอ้า เสี่ยวโคตรแล้วเมือแล้ว
อ้าว
โอ้ย เมื่อแต่สิได้
โอ้ย
อ้าว
ตามหาบ่ได้ คือเราขับรถ
มันน่ะตก
หางัว
มันสิตกหยัง คนอยู่เต็มอยู่
นั่นแหละ นางจากกันอยู่
บ่ นางบ่ได้ยกไปได้เด้มื้อนี้นะ
จ่อย มึงหลาบมึงจื่อเด้อ คันมึงได้ยินเสียงกูนะ มึงหลาบมึงจื่อ
ลาวลงแต่เที่ยงพุ้นน่ะ จน 4 โมงเดี๋ยวนี้
กูก็เมาคือกันหั่นแหละ
เบิ่งหน้าโน้นนี่คือลิงคือข่าง อีหยังคุณอา อีหยังกะดิกะดอแท้เบิ่ง เพื่อแนวเบิ่งเนี่ย
พุ้นเพื่อผู้ชายพุ้นลูก เออ เพื่ออาพุ้น เออ
จ่อย มึงนึกว่าสิกินผัวมึงเลย
พอแฮงนะลูกเอ้ย
จับกลางเว็น จับกลางคืนคืออยู่ อุ้ย จับกลางเว็นยังไงก็เจ้า
ตัวน้องกระดุมน่ะมันหายใจยาก
บ่ ยามกลางคืน
อย่าไปเปิดมา
มันหายใจยาก นี่นั่นแหละ
เสี่ยวเฮาเนาะ
มดแดงกัด
เดี๋ยวมันก็โอเคแหละ
เบิ่งกว่า เบิ่งกว่า
บ่เธอ
ผัวนาง
มากระดุมไปยัง
บ่ เธอโยก
เออ ตื่นมากระดุมกูคืออันเปิดออกมาไผสีกูมันสิว่าแล้ว
เออ โยกเอา โยกเอา ลงอีเล่
จักมันไปยกตอนใดวะ กูก็ยกคือกันนั่นแหละโว้ย
โอ้ย
ร้านบ่เคย ร้านบ่เห็นแล้ว
เบียร์ผสมเป๊ปซี่
โอ้ย แซ่บบ่พี่น้อง
เป๊ปซี่ผสมเบียร์เด้
โอ้ แซ่บบ่ เออ คืนเสื้อนะ ลูกสาวพุ่น ว้าว โอ้ย จักสิติดเหลืองหรือสิติดแดง ซ่องกูนะ ซ่องกูนะมันละเอียดลอได้ เฮ็ดอีหยังหน่อยหนึ่งแบบ อีหยังลูก เมียเขาบ่อยู่เลย
เมียเขาบ่อยู่ หนูขอกินไป
เมียเขาบ่อยู่ หนูขอกินก่อน
โพดโพ
เขากินบ่หลายดอกค่ะ เทื่อเดียวสองเทื่อ
เอาหยังให้มันกินบ่เหรอ แล้วแกเมานี่ บ่เอาหยังให้มันกินมันจะสิเซา
บ่เซาคันแนวนี้เดี๋ยวก็เซา
บ่มีอยู่ตะกี้แนว แนวที่แก้เมามีอยู่ตะกี้ เดี๋ยวนี้เราบ่มีแล้ว มันมีขวดแล้ว บ่มี
กูก็หนักหัวคือกัน มื้ออื่นกูจะลุกบ่ไหวอยู่
มื้ออื่นหนูสิไปเฮือนคุณแม่และคุณอาว
บ่
โดย
ตอนใด
นางบอกไปว่างจะได้ไปตอนนั้นว่าซั่น เดี๋ยวสิไปชวนคุณอาเพิ่น
เมา
จัดเบิดมื้อบ่
เพิ่นเห็นสุดยอดเลย
เออ ของหนูบ่ได้กินแบบนอกเลยเนาะ หนูกินแบบชิว
ๆ จกเข้าไปลูก
ๆ เมียเขาบ่อยู่ หนูมีโอกาสบ่
กูเมื่อยนะสู้ดิ <laughs> อลิอลอนี่
สนองมา เออ จะเอาหยังก็เสนอมาสนองกราบ
วันนี้สาวจ่อยเมาจ้าพี่น้อง
วันนี้สาวจ่อยไม่ไหวแล้วค่ะ
มาเมาเลย
สาวจ่อยไม่ไหวแล้วจ้า ข้อยก็บ่ไหวคือกันจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ่ได้เมาเฮ้ย บ่ได้เมาสั่น
หนูก็แปะอยู่นั่งเข้าห้องน้ำโดนแท้
เออ ว่าอยู่ ไอ้นางเต้นตำไปตำ ตำผู้นั้นตำผู้นี้
ไปเข้าไปเบิ่งเพราะว่านางอันจังซี่
ลงแล้ว
ฮะ
หาแนวเพื่ออยู่
อันนี้นี่
เออ
อยู่ห้องน้ำนะ
ไปลากมันออกมานะ
ไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันกับหนู
เออ
หาอยู่
บักใจได้ไปอุ้มมันออกมานะมึง
ไปห้องน้ำนะ
แม่ เออ ใจไปอุ้มออกมา หนู
เออ บ่าวใจ
คิดว่านางสิอันบ่ลงปานนี้ หนูก็ว่าอยู่ เอานางเข้าโดนแท้ห้องน้ำนะ
นางเข้าไปยังติ โอ้ย จะเป็นสาด
บ่แล้วเพราะว่า
ขอบใจทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ไหวคือกัน โพดโพ
คือเอาคือว่าบ่ได้นะ
กินเสร็จ กินเสร็จก็มีแต่หนี้ เดี๋ยวจ่ายหนี้ก่อน ส่ำนี้พี่น้องจ๋า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
นั่งเฝ้าอีจ่อยอยู่นี่แหละ ไปสะดอก นั่งเฝ้ามันซะก่อน